เมล็ดพันธุ์พิทักษ์โลก
อาจารย์ครับได้ข่าวว่าที่มหาวิทยาลัยมีแก๊งก่อกวนเหรอครับอาจารย์
อ๋อแก๊งก่อกวนน่ะเหรอก่อกวนมันซะทุกเรื่องอย่างล่าสุดนี่ก็ก่อกวนเรื่องของการสัญจรของมหาวิทยาลัย
ก็แค่เปลี่ยนจากมอเตอร์ไซค์มาใส่จักรยานก็สิช่วยลดโลกร้อนร่างกายก็สิแข็งแรงแถมอยู่นี่ยังมีจักรยานให้ใช้ฟรีอีกนำเด้
นอกจากนี้แก๊งก่อกวนยังไปกวนคนในโรงอาหารอีกนะ
แมนถือคือกันก็ถือกันนั่นล่ะ
แค่เปลี่ยนจากกล่องโฟมมาใส่กล่องพลาสติกนอกจากจะสามารถซื้ออาหารได้ถึงแล้วยังสามารถซอยลดโลกร้อนได้อีกด้วย
สิมาก่อกวนหยังอยู่นี่หิวเขา
แค่นั้นยังไม่พอแก๊งก่อกวนยังวุ่นวายยันภารโรง
แมนครับเก็บบ่ทันจักเถื่อบ่แซ่กับเมืองไหมเร็วอีหลี แก๊งก่อกวนยังเอาขยะอินทรีย์เศษอาหารไปต่อยอดเฮ็ดปุ๋ยหมักจากธรรมชาติ
แล้วหมักลงในบ่อคอนกรีตใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนแต่ยังบ่พอหากไปผสมกับมูลงัวก็สามารถนำไปเลี้ยงไส้เดือนได้
เพื่อให้ได้ปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนน้ำหมักมูลไส้เดือนแบบนี้
และยังไม่หมดแค่นั้นนะแก๊งก่อกวนยังมีโครงการปลูกพันไม้พื้นเมืองในมหาวิทยาลัยเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวและช่วยอนุรักษ์พันไม้ให้มีชีวิตอยู่กับมหาวิทยาลัยต่อไปนี่แหละฝีมือแก๊งก่อกวนแต่เป็นก่อกวนดีไง นั่นไงพูดถึงก็มาพอดีเลย
มีหยังให้ผมไปก่อกวนอีกบ่ครับท่านหัวหน้า
ชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีต้นแบบตัวอย่าง Green University เครือข่ายเยาวชนสิ่งแวดล้อมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ